ครับสวัสดีครับคุณน้ำหวานครับ
สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์ สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน เมื่อวันศุกร์ช่วงเย็นนะคะ ก็มี preview ของตัว CPF นะคะสำหรับ CPF เนี่ยเรามุมมอง positive เลยต่อแนวโน้มกำไรปกติของไตรมาส 2 คาดว่าจะอยู่ที่ 3,470 97 ล้านบาทนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นเนี่ยพลิกจากขาดทุน 3,827 ล้านในไตรมาส 2 ปี 23 นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นจากกำไรปกติเนี่ย 358 ล้านบาทในไตรมาส 1 ปี 24 แล้วก็มีค่าบันทึก Bioasset Gain นะคะ ประมาณ 1,000 ล้าน จะทำให้คาดว่าจะมีกำไรสุทธิค่ะ อยู่ที่ 4,577 ล้านบาทค่ะ พลิกจากขาดทุน 792 ล้านบาทในไตรมาส 2 ปี 23 แล้วก็เพิ่มขึ้นค่ะจากกำไรสุทธิประมาณ 1,000 ล้านใน ไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ โดยภาพรวมๆการเติบโตที่สูง year on year แล้วก็ Q on Q มาจากปัจจัยบวกหลักๆเลยคือราคาหมูจีนแล้วก็ราคาหมูเวียดนามนะคะ ที่เพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q แล้วก็ราคาหมูไทย ราคาไก่ไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง Q on Q ในขณะที่ต้นทุนอาหารสัตว์นะคะ แม้ว่าจะเริ่มทรงตัว Q on Q แล้วนะคะ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยยังลดลง year on year ค่ะ แล้วก็ส่วนแบ่งกำไร CTI ฟื้นจากขาดทุนนะ เพราะว่าราคาหมูจีนเนี่ยฟื้นตัวโดดเด่น แล้วก็ฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาด สำหรับโมเมนตัมไตรมาส 3 ค่ะ เราคาดว่ากำไรปกติเนี่ยจะโตต่อเนื่องนะคะ year on year Q on Q เลย ซึ่งตรงนี้มาจากการเข้าสู่ช่วง high season ของการส่งออก แล้วก็แนวโน้มราคาหมูจีน หมูเวียดนามเพิ่มต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะกำไรปกติของช่วง first half ของปี 24 เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 3,855 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นประมาณ 60% ของประมาณการกำไรปกติทั้งปี 24 ที่เราคาดเอาไว้ที่ 6,488 ล้านบาท ดังนั้นจึงมีแนวโน้มปรับประมาณการเพิ่มขึ้นหลังการประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ปัจจุบันก็ยังคงคำแนะนำ Trading Buy Target Price ปีนี้อาจจะชนแล้วที่ 22 บาท เรา Trading บนราคา Target Price ปีหน้าที่ 25 บาท 50 สตางค์นะคะ ก็เลือก CPF เป็น Top Pick คู่กับ GFPT โดยสั้นๆเนี่ยเรามอง CPF นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นจาก 1 คือ ประมาณการมี Upside แล้วก็ราคาหมูเนี่ยโดดเด่นจริงๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณน้ำหวานคือพอดีเห็นราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาจาก
ค่ะ
17.50 บาทนะฮะในเดือนเมษาเนี่ยขึ้นมาเป็น 23.60 บาท ก็คือประมาณ2เดือนเนี่ยขึ้นมา 35%ตรงเนี้ยคิดว่ามัน price in กับทิศทางงบที่มันจะ turn around ตรงนี้หรือยังหรือว่ายังมี room ไปได้อีกในมุมของปัจจัยพื้นฐาน
คิดว่ายังมี room ไปได้อีกนะคะ เพราะว่าpreview วันศุกร์ที่ผ่านมามันค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะพี่อาทิตย์ถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามันแน่นอนมัน
อืม
turn around เป็นกำไรแต่ว่าไม่คิดคือเชื่อว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้มองว่าสัก 2,000 อะแต่ว่าพอมันออกมาเป็นแบบ
อืม
3,400 ถึง 4,000 หวานแอบคิดว่าวันนี้น่าจะมีการแบบ trading บนราคานี้ได้เหมือนกันเหมือนบนเหตุการณ์นี้อะค่ะ
อืมนะฮะถือว่าน่าสนใจมากนะคุณน้ำหวานเพราะว่าตอนนี้คือราคาเนี่ยมันขึ้นมา
ค่ะ
test จ่อ high อยู่ตรงเนี้ยประมาณ1อาทิตย์แล้วมันไม่ไปอะนะครับพูดง่ายๆคือรอข่าวอะไรบางอย่างอยู่ที่จะมาดันเพราะฉะนั้นคุณน้ำหวานมองว่าไอ้ข่าว
ค่ะ
preview ตรงนี้แหละมันน่าจะเป็น key สำคัญที่จะทำให้ราคาหุ้นมันไปต่อได้ ถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นนักวิเคราะห์เนี่ยปรับประมาณการขึ้นด้วยพูดง่ายๆเพราะทุกคนมองต่ำ คือ low expect ประมาณนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ CPF นะถือว่าเรื่องราวเนี่ยดีมากๆเลยนะในเรื่องของงบแต่อาจจะมี sentiment กดดันในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาแต่คุณน้ำหวานให้น้ำหนักไปที่ กำไรมากกว่าวันนี้ขอบพระคุณคุณน้ำหวานมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ